การกระทำของบิ๊กโจ๊กที่ให้สัมภาษณ์พาดพิงองค์กรด้วยถ้อยคำรุนแรงทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องแจ้งความและดำเนินคดีแต่ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานข่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบอำนาจให้ตำรวจตรวจสอบ และดำเนินคดีต่อบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลหลังจากที่พบว่าเขาได้ให้สัมภาษณ์ที่มีถ้อยคำรุนแรงพาดพิงองค์กรซึ่งการกระทำนี้ถูกจำนนสู่การลดทอนคุณค่าและบั่นทอนความมั่นคงใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศ การเผยแพร่ข้อความดังกล่าวเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านช่องโทรทัศน์และสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นบิ๊กโจ๊กถูกรายงานว่ากล่าวว่าตำรวจคือแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคำพูดนี้ได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิด สำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้เสียหายได้พิจารณาว่าการกล่าวข้อความดังกล่าวเป็นการใส่ความองค์กรและส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของหน่วยงานอย่างร้ายแรงทำให้ประชาชนเข้าใจผิดและเสื่อมศรัทธาในตำรวจซึ่งส่งผลต่อเกียรติยศของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศ สำนักงานตำรวจจึงเข้าแจ้งความร้องทุกข์ในฐานะผู้เสียหายเพื่อรักษาสิทธิตามกฎหมายและปกป้องชื่อเสียงขององค์กรพนักงานสอบสวนได้รับคำร้องและรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมดำเนินคดีต่อไป แต่ที่น่าสนใจคือการกล่าวหาดังกล่าวเป็นการแสดงความคิดเห็นที่เกี่ยวกับปัญหาสังคมหรือไม่ หรือมันเป็นการกล่าวโต้ตั้งกับระบบอำนาจ อย่างไรก็ตามการดำเนินคดีนี้เป็นกระบวนการที่จำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคงใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์และเป็นการปกป้องชื่อเสียงขององค์กรตำรวจคุณคิดว่าการดำเนินคดีนี้เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นของเรื่องนี้